หลายคนคงคุ้นหูกับคำว่า Grand Slam ในกีฬาเทนนิสใช่ไหมคะ ที่หมายถึงการคว้าแชมป์ครบทั้ง สี่ หรือ ห้า รายการใหญ่ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าวอลเลย์บอลก็มี Grand Slam เหมือนกัน และบอกเลยว่าหินกว่ามาก เพราะนักกีฬาหนึ่งคนจะต้องเก็บครบทั้งเหรียญทองโอลิมปิก แชมป์โลก แชมป์ทวีป แชมป์ยูโรเปียนแชมเปี้ยนส์ลีก และยังต้องมีแชมป์ลีกใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี ตุรกี หรือรัสเซียติดตัวอีกด้วย เรียกได้ว่าต้องพิชิตทุกสมรภูมิที่โหดที่สุดของโลกกีฬาลูกยาง ถึงจะถูกยกให้เป็นผู้เล่นระดับ Grand Slam ตัวจริง และที่น่าทึ่งก็คือ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำสำเร็จ ตั้งแต่ Mireya Luis ตำนานแห่งคิวบา ที่พาคิวบาครองโลกในยุค เก้าสิบ จนถึง Jordan Larson หัวใจเหล็กของทีมสหรัฐอเมริกา ผู้พาทีมขึ้นไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งแรก และล่าสุด โลกเพิ่งได้เห็นชื่อของ สี่ นักกีฬาจากอิตาลี ไม่ว่าจะเป็น เปาโล เอโกนู มีเรียม ซิลล่า มอนิกา เดเจนนาโร และซาร่า ฟา ที่เพิ่งฝากชื่อไว้ในหน้าประวัติศาสตร์หมาดๆ ด้วยการกวาดทุกแชมป์ยิ่งใหญ่ รวมถึงการพาอิตาลีคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพอีกด้วย นี่แหละค่ะ เส้นทางที่โหดและหายากที่สุดในวงการวอลเลย์บอล จริงๆ แล้วคำว่า Grand Slam มันเริ่มต้นจากกีฬาเทนนิสค่ะ หมายถึงการที่นักกีฬาสามารถคว้าแชมป์ครบทั้ง สี่ รายการใหญ่ อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ถึงแม้จะไม่ได้เก็บครบในปีเดียวกัน แต่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดความสำเร็จ เพราะมันสะท้อนว่าคนคนนั้นสามารถเอาชนะได้ทุกสภาพสนาม และผ่านแรงกดดันในทุกเวทีมาแล้ว พอคำนี้ถูกหยิบมาใช้ในวงการวอลเลย์บอล ความหมายก็ยังคงคล้ายกันค่ะ เพียงแต่รายการเปลี่ยนเป็นสมรภูมิของลูกยางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ห้า ถ้วย ได้แก่ เหรียญทองโอลิมปิก แชมป์โลก แชมป์ทวีป แชมป์ยูโรเปียนแชมเปี้ยนส์ลีก และอีกหนึ่งถ้วยที่โหดไม่แพ้กันก็คือ แชมป์ลีกใหญ่ของยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีลีก ตุรกีลีก หรือรัสเซียลีก ซึ่งต่างก็เป็นเวทีรวมซูเปอร์สตาร์ของโลกเอาไว้ ถ้าลองนึกภาพตามนะคะ เราจะเห็นเลยว่าการเก็บครบทั้ง ห้า นี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ละใบต่างก็มีความโหดของตัวเอง อย่างโอลิมปิกที่จัดขึ้นเพียง สี่ ปีครั้งเดียว ถ้าพลาดแมตช์สำคัญเพียงครั้งเดียว ก็ต้องรอใหม่อีกรอบถึง สี่ ปีเต็มๆ ซึ่งบางครั้งนักกีฬาหลายคนอาจไม่มีโอกาสได้เล่นถึง สอง หรือ สาม ครั้งด้วยซ้ำ หรือแชมป์โลกที่ต้องเจอกับทีมชั้นนำที่มักเก็บตัวเตรียมทีมกันยาวนานเป็นปีๆ เพื่อสู้แค่ทัวร์นาเมนต์เดียว ยิ่งถ้วยสโมสรในยุโรปอย่าง Champions League และลีกอิตาลีหรือลีกตุรกี ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะนั่นคือจุดที่ผู้เล่นระดับโลกทุกคนต้องมาปะทะกันในทุกสัปดาห์ มันเป็นเหมือนเวทีพิสูจน์ความสม่ำเสมอที่โหดที่สุดของอาชีพนักวอลเลย์บอลเลยก็ว่าได้ แล้วทีนี้คำถามสำคัญที่อยากชวนทุกคนคิดไปด้วยกันก็คือ ถ้วยใบไหนกันแน่ ที่คุณมองว่าหินที่สุดสำหรับนักวอลเลย์บอลในการจะไปถึงตำแหน่ง Grand Slam Mireya Luis โอ จี Legend หรือตำนานแห่งยุคบุกเบิกจากคิวบา ถ้าย้อนกลับไปยุค เก้าสิบ ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อ Mireya Luis ตำนานทีมชาติคิวบา เจ้าของ สาม เหรียญทองโอลิมปิกติดกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และ สองพัน รวมถึงการกวาดแชมป์โลก สอง สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เธอเป็น outside hitter ที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังและความดุดัน เล่นใหญ่ทั้งในเวทีทีมชาติและสโมสร โดยเฉพาะกับการคว้าแชมป์อิตาลีลีกในช่วงปลายยุค เก้าสิบ เธอคือตัวแทนของคำว่าตำนานอย่างแท้ทรู Jordan Larson และคิมเบอร์ลี่ฮิลตัวแม่ยุคทองของสหรัฐ ขยับมาที่ฝั่งอเมริกา เราจะเห็นสองเสาหลักของยุคทอง คือ Jordan Larson และคิมเบอร์ลี่ฮิล Jordan Larson คือกัปตัน ผู้เป็นหัวใจของทีมชาติสหรัฐ คว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แถมยังมีเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครบเซต บวกกับการเป็นแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ และแชมป์ ซี อี วี Champions League สอง ครั้ง เธอคือผู้นำที่พา ยู เอส เอ ไปถึงจุดสูงสุด Kimberly Hill คือคู่ขนานของลาร์สันในตำแหน่ง outside hitter เช่นกัน เธอมีเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเป็น เอ็ม วี พี แชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ จุดเด่นของเธอคือเกมรับและการอ่านเกมที่แม่นยำ พูดได้ว่าเป็นขุมกำลังที่ทำให้สหรัฐ ครองความยิ่งใหญ่ในทศวรรษที่ผ่านมา เคลซี่ โรบินสัน ตัวแปรลับของ ยู เอส เอ อีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงคือเคลซี่ โรบินสัน คุก เธอคือ outside hitter ที่เข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบของทีมอเมริกา เป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ และยังคว้าแชมป์ Champions League หลายสมัยทั้งกับวากิฟแบงค์และโคเนกลีอาโน เธอคือตัวแปรลับที่ทำให้ ยู เอส เอ เก็บครบทุก trophy จนกลายเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำ Grand Slam ได้สำเร็จ Golden Generation ของอิตาลี เอโกนู ซีลา เดเจเนโร และฟา และนี่คือกลุ่มที่ทั้งโลกจับตามองในตอนนี้ Golden Generation ของทีมชาติอิตาลี กลุ่มนักกีฬาที่พาอัสซูรีเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ และต่อยอดความยิ่งใหญ่ด้วยการกวาดเรียบในศึก World Championship สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ นั่นหมายความว่าพวกเธอไม่ใช่แค่ทีมที่เก่งชั่วคราว แต่กำลังสร้างยุคสมัยของตัวเองอย่างแท้จริง พาวล่า เอโกนู Opposite Hitter ตัวเก่ง เจ้าของพลังทำลายล้างที่ทำให้แนวรับคู่แข่งแทบยืนไม่ไหว เธอกวาดแชมป์ทุกรายการทั้งทีมชาติและสโมสร พอได้ทั้งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และแชมป์โลก สองพั พันยี่สิบห้า เธอก็ถูกยกเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มิเรียม ซิลลา outside hitter ที่เป็นทั้งกัปตันและแรงบันดาลใจ เธอแบกทั้งเกมรุกและพลังใจให้ทีมชาติอิตาลีมาตลอด และในที่สุดก็พาทีมก้าวสู่การคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า สมบูรณ์แบบ โมนิคา เดเจนาโร ลิเบโรเบอร์หนึ่งของโลก ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเธอคือหัวใจของเกมรับอิตาลี และยังเป็นผู้เล่นที่อยู่ครบในทุก trophy สำคัญ ล่าสุดกับ World Championship สองพันยี่สิบห้า เธอก็ยังยืนระยะอย่างเหนียวแน่น ซาราฟา middle blocker พลังหนุ่มที่เติมเต็มเกมบล็อกของอิตาลี เธอคือตัวหลักของโคเนกเลียโนและทีมชาติ และได้กลายเป็นส่วนสำคัญของการคว้าเหรียญทองโลก สองพันยี่สิบห้า กลุ่มนักกีฬานี้แหละ คือสิ่งที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า เรากำลังเห็นยุคทองของวอลเลย์บอลหญิงอิตาลี ที่อาจยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา สรุปภาพรวมจาก Mireya Luis ตำนานแห่งยุค เก้าสิบ มาถึง Jordan Larson คิมเบอร์ลี่ฮิล และเคลซี่โรบินสัน ที่สร้างยุคทองของสหรัฐ และต่อเนื่องมาถึงพาวล่าเอโกนู มิเรียมซิล่า โมนิคาเดเจนาโร และซาราฟา ที่เพิ่งพาอิตาลีคว้าทั้งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นี่คือรายชื่อของนักกีฬาที่เก็บครบทุกแชมป์จนได้ชื่อว่า Volleyball Grand Slam Winners ซึ่งหายากสุดๆ ในประวัติศาสตร์กีฬาลูกยาง ทีนี้ลองมาวิเคราะห์กันสักหน่อยนะคะว่าแชมป์พวกนี้มันยากตรงไหนบ้าง จริงอยู่ที่ Champions League หรือรายการสโมสรยุโรป มันเข้มข้นทุกปี ทีมใหญ่ต้องฟัดกันหนักหน่วง แต่ถ้าให้จัดอันดับความท้าทายจริงๆ โอลิมปิกคือด่านหินที่สุดเลยค่ะ เพราะนี่คือเวทีที่รวมความกดดันไว้มากที่สุด ทุกแต้ม ทุกเซต มันมีค่ามากกว่าตัวเลขบนสกอร์บอร์ด มันคือศักดิ์ศรี มันคือโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตนักกีฬา และนั่นทำให้การคว้าแชมป์โอลิมปิก เป็นเหมือนเพชรยอดมงกุฎที่ยากที่สุดในบรรดาทุก trophy แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราวทีมที่เป็นตำนานจริง ๆ ตอนนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงอิตาลีชุดปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ทีมที่ชนะ แต่คือทีมที่มีนักกีฬาถึง สี่ คนคว้า Grand Slam ได้พร้อมๆกัน ทั้งเอโกนู ซิลล่า เดเจนาโร และฟา ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆในประวัติศาสตร์ มันแทบจะเป็น Dream Generation ที่หาได้ยากสุดๆ และอาจจะไม่กลับมาให้เราเห็นอีกเลยในรอบหลายสิบปี แล้วคำถามที่แฟนๆ ทั่วโลกต่างสงสัยก็คือ Golden Team ของอิตาลีชุดนี้ จะถูกจดจำไปตลอดกาลเหมือนตำนานคิวบายุค เก้าสิบ หรือทีมสหรัฐที่ครองโลกในทศวรรษก่อนหรือเปล่า นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ ว่าอิตาลีจะรักษาความยิ่งใหญ่นี้ไว้ได้นานแค่ไหน คำถามที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกอยากรู้ก็คือ ใครจะเป็นคนต่อไปที่ก้าวขึ้นมาคว้า Grand Slam ได้สำเร็จ ถ้าเริ่มจากบราซิล แน่นอนว่าชื่อแรกต้องเป็นกาบี้กิมาไรส์ กัปตันทีมชาติที่กวาดแชมป์สโมสรมาแล้วแทบทุกถ้วย ทั้งในตุรกีและยุโรป รวมถึง Champions League ที่เคยทำได้กับวากิฟแบงค์ สิ่งที่ยังขาดก็คือแชมป์โลก และเหรียญทองโอลิมปิก หากบราซิลสามารถไปถึงฝันในลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา สองพันยี่สิบแปด หรือบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย สองพันสามสิบสอง ชื่อของกาบี้ก็มีสิทธิ์ถูกจารึกไว้ในทำเนียบ Grand Slam ทันที ฝั่งเอเชียก็มีดาวเด่นอย่างหลี่หญิงหญิงจากจีน เธอเป็น outside hitter ที่ถือเป็นตัวแบกยุคใหม่ มีทั้งแชมป์เอเชีย และแชมป์สโมสรใหญ่ติดมือแล้ว สิ่งที่เหลือคือการพาทีมจีนกลับไปยึดความยิ่งใหญ่บนเวทีโลก ทั้งแชมป์โลกและโอลิมปิก ซึ่งยังเป็นโจทย์ใหญ่รอพิสูจน์อยู่ ญี่ปุ่นเองก็กำลังไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ชื่อที่ถูกพูดถึงมากคือมายูอิชิคาวะและมือเซตเซกิ นานามิ แม้ญี่ปุ่นยังไปไม่ถึงแชมป์โอลิมปิกและแชมป์โลก แต่ทิศทางการพัฒนาเห็นได้ชัด และถ้าวันหนึ่งพวกเธอพาทีมไปถึงฝันได้ ก็อาจมีชื่อญี่ปุ่นโผล่ในกลุ่ม Grand Slam Player เช่นกัน
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือทีมชาติตุรกี ที่ตอนนี้ถือเป็นขุมกำลังแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในโลก โดยมีเมลิซา วาร์กาสเป็นตัวหลัก เธอเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่คว้าแชมป์มาแล้วแทบครบ ทั้ง Champions League เนชั่นส์ลีกและแชมป์ยุโรป อีกทั้งยังถูกยกให้เป็นหนึ่งใน opposite ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ สิ่งที่เหลืออยู่ในมือของวากาสก็คือการพาทีมชาติไปคว้าแชมป์โลก และเหรียญทองโอลิมปิก หากเธอทำได้จริง ก็แทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าชื่อเมลิซา วากาสจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกพูดถึงในฐานะ Grand Slam Player คนต่อไปแน่นอน เพราะสุดท้ายแล้ว Grand Slam คือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ที่สุดที่นักวอลเลย์บอลคนหนึ่งจะทำได้ แต่สำหรับคุณผู้ชมแล้ว ใครกันแน่คือตำนานตัวจริงของโลกวอลเลย์บอล คุณคิดว่าใครจะถูกพูดถึงไปอีกหลายสิบปีต่อจากนี้ ลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังนั่งชมการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลก อยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังสนั่น ทุกลูกที่กระเด้งไปมา ทุกจังหวะสกัดบอลหรือสไลด์ตบ มันไม่ได้เป็นแค่เกม หรือรายการคะแนนสะสม แต่เป็นเรื่องราวชีวิตที่ถูกถักทออยู่ในสนามนี้เอง เมื่อเราพูดถึงคำว่า Grand Slam หลายคนอาจคิดว่ามันคือเพียงการ checklist ถ้วยรางวัล แต่ถ้าเราได้มองลึกลงไป เราจะเห็นมิติของความเป็นมนุษย์ มิติที่ทำให้กีฬาเป็นมากกว่ากีฬา
ลองนึกถึง Mireya Luis นักกีฬาสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แต่เธอกระโดดได้สูงเกิน สาม เมตร ทุกครั้งที่เธอกระโดดเหมือนกำลังโบยบินเหนืออุปสรรค ความสูงไม่ได้กำหนดความยิ่งใหญ่ของเธอ แต่ความพยายาม ความมุ่งมั่น และใจที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก ที่ทำให้เธอกลายเป็นตำนาน หรือ Jordan Larson ที่เคยเกือบต้องเลิกเล่นหลังจากเจ็บหนักจนแทบเดินไม่ได้ แต่ด้วยความอดทนและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เธอกลับมาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้สำเร็จ เรื่องราวของเธอสอนเราให้รู้ว่า บางครั้งความเจ็บปวดเป็นเพียงบททดสอบก่อนที่จะเจอชัยชนะที่แท้จริง และไม่พูดถึงพาโอลาเอโกนูคงไม่ได้ เพราะเธอไม่ได้แบกแค่ความคาดหวังของทีมชาติอิตาลี แต่ยังแบกความกดดันจากการเป็นไอคอนของความหลากหลายทางเชื้อชาติ ทุกครั้งที่เธอวิ่งขึ้นตบบอล เราจะเห็นทั้งแรงกดดัน และความกล้าหาญในสายตาเธอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกีฬา แต่เป็นเรื่องของชีวิตจริง Grand Slam จึงกลายเป็นเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ความเจ็บปวด และความหมายทางใจ ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัลที่นักกีฬาต้องเก็บให้ครบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเพียร ความต่อเนื่อง และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้
และนี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของ Grand Slam มันไม่ได้อยู่แค่ที่ถ้วยรางวัลหรือสถิติที่บันทึกไว้ แต่ซ่อนอยู่ในทุกหยดเหงื่อ ทุกความเจ็บปวด และทุกครั้งที่นักกีฬาลุกขึ้นสู้ต่อแม้ล้มลง เรื่องราวของพวกเขาสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเผชิญอุปสรรคใหญ่เพียงใด หรือความสำเร็จดูไกลเกินเอื้อม เพียงคุณไม่ยอมแพ้ เดินต่อไปทีละก้าว รักษาความสม่ำเสมอ และเชื่อมั่นในตัวเอง วันหนึ่ง คุณก็จะบรรลุเป้าหมาย และสร้างตำนานของตัวเองได้ไม่ต่างจากนักกีฬา Grand Slam คือบทเรียนชีวิตที่อยู่เหนือกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเข้าใจว่า ความเพียร ความต่อเนื่อง และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะในสนามแข่งขันของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ หน้าที่การงาน ธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ทุกก้าวที่คุณเดินต่อไป แม้เหนื่อย แม้ท้อ แม้เจ็บปวด นั่นแหละ คือการสร้างตำนานของคุณเอง และวันหนึ่ง ชื่อของคุณก็จะถูกจดจำ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะความมุ่งมั่น และความกล้าที่ไม่ยอมแพ้
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ที่เราเจาะลึกเล่าแบบไม่ซ้ำใครเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม SpikeVibes Plus ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆ ที่เราตั้งใจทำให้ทุกคนจริงๆ กดให้หน่อยนะ ขอบคุณจ้า